คลื่นของความเป็นไปได้ อนาคตที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากว่าเฮ้ยอดีตเราเป็นแบบนี้ แล้วอนาคตเราจะเป็นแบบนี้มันอยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมาย เราโฟกัสที่เป้าหมาย เราคอยใส่คำถามตั้งคำถามเข้าไปว่าเฮ้ยมันจะดีไหมนะถ้าฉันเป็นแบบนี้อะตอมก็จะแสดงตัวเป็นอนุภาคแบบที่เราปรารถนาอยากจะได้ การทดลองนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดเป็นเพราะว่าอะไร Double slit experiment เป็นการที่ศึกษาพฤติกรรมของอะตอมว่าจริงๆแล้วมันเป็นอนุภาคหรือเป็นคลื่นในอดีตเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Newtonian physics หรือที่กฎของนิวตันแรงโน้มถ่วงว่า สิ่งของตกลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง ที่ความสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ความเร็วเท่าไหร่เราสามารถที่จะคาดการณ์หรือคำนวณได้ แต่มาพูดในควอนตัมฟิสิกส์หลาย ๆ อย่างจนณปัจจุบันนี้ก็ยังอธิบายไม่ได้แสงจากหลอดไฟเนี่ยเราตามที่เราเรียนมาก็คือแสงมันเป็นคลื่นเวลาที่เขาส่องให้มันผ่านช่องเกิดการตกกระทบ เกิดการแทรกสอด คลื่นที่มันเสริมการเกิดเป็นแถบสีเข้มตรงนั้นมาคลื่นตรงจุดไหนที่มันหักล้างกันก็ไม่เกิดเงากระทบตรงนี้ แสงมันเป็นคลื่นแนวคิดของนิวตันเราเอาทรายมาเทใส่ช่องว่างซึ่งไงมันไหลลงมา พวกทรายหรืออนุภาค การทดลองมีการยิงอะตอมเข้าไป เราปิดสลิตไปหนึ่งช่องก็ปรากฏว่าเกิดแสงที่เส้นแถบเดียว ถ้าเราเปิดช่องเดียวใช่ไหมอะตอมอ่ะมันเป็นอนุภาค ซึ่งมันเซอร์ไพรส์มาก เราคิดว่าเฮ้ยพอเปิด2ช่องแล้วมันต้องออกมาเหมือนทรายด้านบนสิ เกิดเป็นเหมือนหลอดไฟล่ะ ผลการทดลองจะบอกว่า มันก็ประพฤติตัวเป็นคลื่นได้นะ คือมันเป็นได้2อย่าง เท่านั้นยังไม่พอ เขาก็อยากรู้ว่ามันทำปฏิกิริยากันยังไงมันถึงเกิดออกมาเป็นคลื่น ก็เลยเอากล้องวงจรปิด ไปติด เกิดออกมาเป็นเส้น2เส้น เป็นอนุภาค เท่านั้นยังไม่พอ ติดกล้องเอาไว้เหมือนเดิม แต่ไปดึงปลั๊กออกปะดา มาทายกันสิ อะตอมประพฤติตัวเป็นคลื่น การทดลองนี้กำลังบอกอะไรกับเรา ด้านเชิงจิตวิญญาณนะในอดีตอะไม่ได้บอกว่า อนาคตจะเป็นยังไง ยังไม่ได้ถูกฟิก ยังไม่ได้เกิดขึ้น ยังไม่มีอะไรที่ตายตัวแน่นอน พอเราไปติดกล้อง เราไปโฟกัสเพื่อไปกำหนดว่าอนาคตฉันอยากจะเป็นแบบนี้ อะตอมกลับกลายเป็นอนุภาคที่จับต้องได้ ปล่อยไปตามที่มันเกิดขึ้นอะตอมจะแสดงเป็นคลื่น